ก็เลยนี่เลยฮัลโหลคุดิโกอะไรเนาะ เห็นไหม ละแอะ
แล้วไอ้นะ
เดี๋ยวอีเลมาคุชุลตอนเนาะมาย่อแกได้สีน้ำตาลเนาะ
แล้วดอมะ คือแปลว่าอะไรจะพูดว่าอะไร
สีน้ำตาลชานม วันนี้ฉันไปย้อมสีผมมาเป็นสีน้ำตาลชานมแล้วก็ตัด
หมุนสิหมุน ไหนดูข้างหลังหน่อย ดูข้างหลังดูข้างหลัง
ละแอะ
แล้วไอ้นะแล้วไอ้โดมา
ละแอะโดมา
แล้วไอ้โดมาแปลว่าอะไร
ละแอะแปลว่าน่ารักโดมะก็คือน่ารักมากๆ
แล้วไอ้แปลว่าอะไร น่ารักมากๆชมตัวเองนะ น่ารักจริงแหละ หมุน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 
หมุนแล้วหมุนอีก โอเค เอาเด็ด
วันนี้เราจะไปไหนกัน
วันนี้ไปแล้วไม่เลิกจะไปปีฮี
จะไป ที่ไหน
ละจะไปปีฮี
แปลว่าภาษาไทย
ไปกินข้าวบ้านพี่เปเป
โอเควันนี้มีเมนูอะไร
น่าจะให้อภีแกงกลอยหน้า
กล้อยหญ้าแปลว่าอะไร
เนื้อวัว
เนื้อวัว
คงไม่ใช่เนื้อหมูเนาะ เนื้อหมูนี่ถอยเนี่ยแอ้คึวามี่
แอควาโอเปแหละ แอ้คึวาโอเปแหละแปลว่าอะไร
แอ้คึวาอยู่ที่ไหน
แอควาอยู่ไหน
แอ้คึวามี่
แอควานอนแล้วนะนอนอยู่ที่ พื้นนู่นนะ วันนี้ไปเที่ยวทั้งวันเลยไม่ได้นอน ข้าวเต้าปุ๊บนอนเลย
ใช่
เดี๋ยวเราติดตามชม อะไรนะเราไปกินข้าวบ้านพี่เป้
เอา ว่าเนี่ย
โอเค
แพ้แล้วจะไปที่เนาะ แพ้จอเดมีกับเปอร์ เฮลก็มีก็มี
เขาเอาเม แปลว่าอะไรที่พูดเมื่อกี้เนี่ย
ตอนนี้เรามาอยู่บ้านพี่เปเป้แล้วตอนนี้เราเอา ข้าวมาด้วยแล้วก็เรากินข้าว
เอาข้าวมาด้วย ไม่รู้ว่าจะกินเมนูอะไรใช่ไหมวันนี้
อือฮึ
ก็รอลุ้นกันดู อันนั้น พี่วีกับคาบูกำลังทำอะไรกันอยู่เนี่ย พี่วีกำลังซ่อมแห่นะครับทุกคน นี่ บรรยากาศรอบๆก็จะมี วัดอยู่ข้างๆด้วยนะครับ นี่ก็บ้าน ร้านพี่เปเป้นะครับ ข้างหน้าร้านก็จะมีร้าน gift shop ขายนะครับผมวันนี้ครอบครัวนะครับผมพี่เปเป้นะครับ
ไอ้เนาะโอเลจะไปเปไอ้เนาะไอ้มันยานะแกได้ชาร่าเนาะโอเดชิกะวักญอเนาะเราแกเก็บช็อปของเล็กๆน้อยๆดูเนี่ยเนาะแล้วก็เอาดดุ ไปบ้าบ้าบ่ล่ะ
ไอ้ก็เอามาตัดที่แหละ
คือว่าอ้อชอญาโจ
งานเจาะ เอ๊ะอะไรเป็นตอนนี้กี่เดือนแล้วเนี่ย
เอาวิมา
ได้เป็นกี่เดือนแล้ว
ไม่กี่เดือนแล้ว
ได้เป็นกี่เดือนแล้วครับ ได้เป็นตอนนี้อยู่
ไดเมนจะ5 เดือนแล้ว
5 เดือนแล้วเนาะ
ไดเมนจะ5 เดือนแล้วใกล้แล้ววันที่ 10นี่5
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เดือนแล้ว
ไหนพาไปดูเสื้อกเลียงหน่อยสิ
เลิกเนี่ย
ร้านนะครับก็ ใครแวะมาหลังเซเว่นอุ้มผางนะฮะเฮียก็แวะมา ซื้อเสื้อกระเรียนสวยๆแล้วก็ซื้อพวก เครื่องสำอาง ได้นะครับทุกคน
ใช่ พวกกิฟต์พวกกระเป๋า
เยอะๆเลยก็ มาเลือกดู
ได้
เ
<laughs> ชอบชอบ
ดีๆช็อปนะครับก็จะอยู่หลังเซเว่นอุ้มผางนะครับอันนี้หลังเซเว่นอุ้มผางเนาะ เดินมาตรงนี้ก็จะเจอกับร้าน ดีๆช็อป นะครับทุกคน แวะมาซื้อ ของกันได้นะข้างๆร้านก็จะเป็นร้านขายปุ๋ยนะครับผมขายปุ๋ยขายดิน อาทิขอนะขอนะขอนะ ขอนะ รถมารถมาหยุดก่อน ตอนนี้คือ มีอะไรบ้างแล้ว กล้าหญ้าเนาะ กล้าหญ้ากล้าหญ้า กล้าหญ้าเนื้อหมูเนื้อหมูเนาะ พาไปดูซิว่า ตอนนี้มีเมนูอะไรบ้างแล้ว กล้าหญ้าเนื้อหมูเนื้อหมูเนาะ เอ๊ะ
แกกล้าหญ้าเนาะ ตะไคร่นอทาดอจื้อชี่ ตะไคร่เนี่ยเอาไป ผักป่าเนาะหายากเราเดี๋ยวกอด จวดป่าเนาะ อีเราเดอ หัวปลีทอดดูโคตะเจาะเดี๋ยวมือตัว
แอ้คึวา แอ้คึวา แอ้คึวานั่งอยู่เฉยๆกันลูกนะอย่าเพิ่งอยากกินนะ แอ้คึวาถือกระดูกต้องสองอันนะดูดิ ดูสิ
มอเลยโตเอ็มเอฮิชทีญาญาทิโกล
แอ้คึวานักกินกระดูก มาครับพี่ FC มากินข้าวด้วยกันนะครับผม อันนี้ข้าวแอ้คึวาบอก
แอ้คึวามัมมัมดิเนาะคือว่าไม่ได้ฮิชทีญาทิโกลอีหน่อยฮิชทีญาทิโกลเลย อีฮิชทีญาทิโกลอีผัดโดญา เนาะเวลามัวปลาติตีเขาดึกอ้อเด้อ
เอาเด้อ
กลอญา
กลอญาเนาะ
ตาดอตาจิชีดอ ตาตูมวยโตตะดออือนี่ก็ชัว
แอ้คึวาเอาเมดอะไร
เอาเบเดญาทิโกล มัม
แปลเป็นภาษาไทย
แอ้คึวากินข้าวกับน้ำซุปปลาห้วย นี่ตัวใหญ่ๆเลย
กับข้าวเยอะๆเลยเนาะ พ่อครัวไหนไหนไหนพ่อครัว
พ่อครัวนี่แล้วก็อาพี <laughs> ไดเมนอาพี มาที่ปิมาเอามือตัวตะได้
<laughs> หิวข้าวแล้ว
เอาเมีย <laughs> เออเออเออเฮ้เอาเมีย เฮ้เอาเมียนะก็ดีก็กาเฮ้เอาเมียก็เอาเมียวิตปัวเตาดอดุ
มีอะไรบ้างกับข้าววันนี้
ลอญา
ลันญ่านะ
มาทาดอจิชี อีโชทีญาจิโกล วาดาตาดอ
วันนี้พ่อครัว วันนี้นะครับพี่เป้เป้นะครับผม หล่อมากเลยครับ ไปดูคือมูกินหน่อย ขยำเนี่ยเอาเมเถอะ
เอาไม่เดี๋ยวมุ้ยโต
เอาเมเถอะจือ
อืม
อีตุปลา
พี่น้องมีอ่ะ อ๋อมีช็อตดิอ่ะพี่มาแนะนำช็อตดิ นั่นไงไข่ห่อไง มาม่าห่อไข่ไง
พี่อร่อยไหม
ข้าวห่อไข่อ่ะ
น้ำพริกอร่อยมาก น่าจะพริกก็ได้แต่
ก็มันไม่
ฮะพี่ โอเครอ
ตากล้องหิวแล้ว กินได้ยังตากล้อง โอเค กินข้าวเสร็จแล้ว
อันนี้ อัน
หนุ่มน้อยคนนี้คือใคร
ได้เมนไงจะใครล่ะ ได้เมนไงจะใครล่ะ ได้เมนเน่มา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 โอ้ เอามามาไหมลูกเอามามาไหมคะ มามาไหมคะได้ไหม
กินข้าวเสร็จแล้ววันนี้อิ่มมากเลยตาเปลือกขอบคุณพี่เป้นะครับ แล้ววันนี้เราจะไปไหนกันต่อ
ไปซื้อนมผงให้แอควา
หมดอีกแล้วเหรอ
หมดแล้ว
หมดอีกแล้วเหรอ แอ้คึวา นมผงหมดอีก
Yes sir.
2 อาทิตย์หมดไป2 กล่อง
ใช่
ไม่เป็นไร กินเยอะๆแล้ว เราจะไปซื้อนมกันต่อนะครับทุกคนไปกัน ไหนนม นมอยู่ไหนนมอยู่ฝั่งนี้ นมอยู่ฝั่งนี้ อันนมอยู่ฝั่งนี้ เอายี่ห้อไหนดี เลือกเอา ซาโบ วันนี้ สนุกมาก ไม่เหนื่อย เพราะว่าได้หยุด <laughs> แล้วก็ได้ซื้อของกลับมาแช่ตู้เย็นเต็มเลย ตอนแรกบอกว่าจะไปซื้อนมผงของแอ้คึวาอย่างเดียว ปรากฏว่า
ได้
ได้ของมาเต็มตะกร้าแล้ว คลิปนี้พอแค่นี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามให้กำลังใจนะครับหวังว่าคุณผู้ชมจะชอบวิถีชีวิตประจำวันพ่อแม่ลูก ใช้ชีวิตไปด้วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
พาเดินนะ
แป๊บเลย เดี๋ยวขอพูดเป็นภาษากะเหรี่ยงขอบคุณพี่ๆ FC ก่อน
แค่ไปเลยอ้อเมวี่ดิเนาะเราเลยคือไปเนี่ยแอ้คึวาตันนี่ทีกมูเนาะเราเลยเป็นนี่เอาเดี๋ยวถ้าอ้อตะเจ็ดเหมือนเนาะเราเลยปาร์ตี้ปวิดีเนาะ ก็แต่ว่าก็ดีกว่าเนาะแต่สิ่งว่าก็ดีกว่าเลยให้กว่าเนาะแล้วก็ให้กำลังใจไปให้คอมเมนต์ไปเดี๋ยวเราไปเนาะฮาเดินเนาะ
บ๊ายบาย